Hey guys สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชิม coconut อะไรวะ coconut
Milk
milk latte แทนที่จะใส่เป็นนมสดและนมจืด
latte
แล้วก็เปลี่ยนเป็นกะทิแทนที่ร้าน Pata Coff อยู่ตรงข้ามโตโยต้าพิธาน Pattani ว่ารสชาติหน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกันดู Today guys, I try coconut milk latte for the first time ครั้งแรกเลยนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง จัดเลย โอ้สวยอยู่
Bermulaไหมนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง สวยแล้ว ก็ไปตัดเอา
Tekan depan depan sikit ni.
ของร้านหาตัวยาก ผมไม่เคยกินลาเต้กะทิวันนี้มาลอง เรียกลาเต้กะทิต้องอะไรนะ coconut milk latte ลาเต้ใช่ไหม แสดงว่าไม่ได้ใช้นมเลยใช้กะทิแทนเลย ลองดูซิ กินแล้วจะเหมือนขึ้นต้นมะพร้าวหรือเปล่า ผลจากการกิน
รู้สึกยังไง
ครั้งแรกครั้งแรกนะ <laughs> ครั้งแรกมันจะแปลกๆอ่ะ คำแรกคำแรก แต่พี่พอกินแล้วมันก็ได้พอคำต่อไปมันอร่อยแล้ว
มันต้องคนคนอ่ะ
มันอร่อยแล้วมันอร่อยแล้ว เออ มันอร่อยแล้ว
เปิดประสบการณ์ใหม่อ่ะ
ประสบการณ์ใหม่ เหมือนกินน้ำตาลคั่วเข้มขมอ่ะ น้ำตาลมะพร้าวไปเตือเออ อร่อยอยู่ อร่อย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 ดี